สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดนะครับนี่ก็ใกล้วัน โชคลาภเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ ใบปริศนาธรรมของพระอาจารย์ชัยชนะ นะครับพระอาจารย์ชัยชนะภูริปัญโยนะครับ ขออภัยถ้าเอ่ยชื่อผิดนะครับ วันนี้นะครับพระอาจารย์ชัยชนะก็ได้ให้ใบปริศนาธรรมแล้วนะครับ จะเป็นอะไรนั้นก็ เชิญรับชมได้เลยนะครับ นี่นะครับใบปริศนาธรรมของพระอาจารย์ ชัยชนะภูริ ญาโณนะครับ ก็ขอประกาศงดจัดงานฉลองอายุวัฒนมงคล ท่านพระอาจารย์ชัยชนะภูริญาโณ ครบรอบอายุห้าสิบปี พอดีนะครับในวงเล็บพอดี ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ยังคง รับจตุปัจจัยผ่านหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับหมายเลข สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เพื่อถวายสักการะ นะครับ จึงประกาศ ให้ศิษยานุศิษย์ทราบโดยทั่วกันนะครับส่วนใบปริศนาธรรมก็มีอยู่ว่า ข้าง ห้า สิบสามนะครับข้างห้าสิบสามครับตัว หนังสือสีแดงนะครับตัวใหญ่นะครับ เขียนว่าข้างห้าสิบสามนะครับ ก็ลองตีเอานะครับ พอคราวก่อนนี้ พระอาจารย์ชัยชนะภูริญาโณนี่ก็เขียนว่าข้าง แล้วก็เขียนเลขห้าสิบแปดให้ก็มันงวดนั้นออกสองห้าแปด นะครับงวดนี้ไม่รู้นะครับก็ข้างห้าสิบสามแต่ห้านี่เป็นตัวหนังสือข้างห้าสิบสามนะครับก็ลองตีเอาครับ อ่านดูนะครับ ใบนี้ก็ค่อนข้างจะชัดกว่านะครับ ก็ปริศนาธรรมก็อย่างที่ว่าแหละครับข้างห้าสิบสามครับ ถ้าให้ทางช่องตีนะครับข้างห้า ข้างข้างห้าก็จะมี สี่ห้าหกนะครับถ้าข้างห้า ข้างห้าเพราะว่าเขียน ต่างกันกับงวดที่เขียนข้างห้าสิบแปดข้างห้าสิบแปดคือเขียนข้างแล้วก็เลขห้ากับเลขแปดต่อกันเลยนะครับงวดนี้เขียนข้าง ข้างห้า แล้วค่อยมาหนึ่งกับสามทีหลังนะครับข้างห้าถ้าให้ทางช่องตีก็คือข้างห้าก็จะมีสี่ สี่ ห้า หก นะครับมาแน่ตัวหนึ่งสี่ ห้า หกเนี่ยมาแน่ตัวหนึ่งข้างห้าสิบสาม ถ้าให้ทางช่องแปลก็แปลก็ ตรงข้างห้านะ ข้างห้าก็จะสี่ ห้า หกส่วนสามก็สี่ หนึ่ง สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง หก สามครับถ้าให้ทางช่องตีให้ก็ประมาณนี้ครับก็สี่ หนึ่ง สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง หก สามไปเลยครับ ไม่ต้องตียากครับตียากเดี๋ยวจะงงก็ลองเอาไปตีดูครับทางช่องตีให้ประมาณนี้ มาดูชุดนี้กันอีกครับ แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับปริศนาก็มีอยู่สอเสือกับ ปลาสองตัวขึ้นบน ช้างหกตัว ลงล่างนะครับงวดสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามโชคดีทุกคนระวังเจ้ามือหนีนะครับตัวเลขก็ตามที่เห็นแล้วครับท่านเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ ลองเอาไปตีดูครับถ้าให้ช่องตีให้ก็ซ้ายมือนี่ดูเหมือนจะเป็นเลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับ ส่วนขวามือก็จะเหมือนเลขสามเลขแปดและก็เลขสองครับท่านผู้ชมท่านใดเห็นต่างก็ ลอง เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็จะเป็นสามแปดสองหรือสามแปดเก้าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็ตีได้หลายเลขนะครับสำหรับทางขวามือครับก็ลองดูครับชุดนี้เผื่อเป็นโชคเป็นลาภ ให้ดูต่ออีกชุดครับหวยดังวัดป่าสองศูนย์หนึ่งสี่งวดสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็เลขเด่นก็มีสี่กับเก้านะครับส่วนชุดรองก็จะมีเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดเลขหก นะครับส่วนจับคู่ตัวเลขเด่นก็จะมีเก้า สองกับหก ห้านะครับ ส่วนตัวรองก็จะมีสอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หก สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า แปดท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับชุดนี้ มาดูชุดนี้ครับของเปเล่นะครับรู้สึกว่า จะอยู่บนพานสีทองนะครับเต็มไปด้วยวัตถุมงคล หลากหลายรุ่นหลากหลายเกจิอาจารย์ดังนะครับก็โพสต์ลงงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ชุดเลขเด่นก็จะมีหนึ่ง อ่าเลขเด่นสองนะครับชุดรองก็หนึ่ง ห้า สาม เจ็ดนะครับจับ คู่สองตัวให้ก็จะมีสอง เจ็ด สอง สาม สอง ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้าครับ เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับส่วนชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวให้หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า สอง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด และก็ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับเด่นบนก็มีเจ็ดมีสองมีหนึ่งนะครับเด่นล่างมีห้ากับแปดนะครับให้เลขดับล่างคือเลขหนึ่งนะครับ ส่วนสองตัวล่างนะครับก็จับชุดตัวเลขให้ห้า หก ห้า เจ็ดเน้นห้า แปดนะครับแล้วก็ ห้า เก้านะครับ ก็ ลงท้ายก็สุดแท้แต่วาสนานะครับก็ท่านผู้ชมที่ ติดตามเจ้านี้ก็ติดตามเจ้านี้อยู่นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับว่าชอบชุดไหนหรือว่าชอบทั้งหมดเลยก็ไม่มากชุดครับตัวเลขน่าลงทุน มาดูชุดนี้กันบ้างครับ ทางช่องเพิ่งเห็นนะครับเจ้าของผลงานก็โพสต์ลง ไว้ว่าเลขใบไม้วิ่งเก้า เขาว่าสวย หนึ่งมาด้วยหากเห็นงามยามคิดหา เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ก็มีมาเข้าตำราเลขใบไม้ให้คอยชมเด้อก็ลองดูครับว่าเลขใบไม้ชุดนี้ชุดเต็มจะมีเลขอะไรบ้างครับรับชมกันได้เลย มาดูกันครับเลขใบไม้ของเจ้าของผลงานชุดนี้ นะครับมีบทกลอนนำขึ้นขึ้นนำนะครับก็งวดนี้ครับงวดสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ชุดเลขเด่นก็จะมีหก เก้า สอง ห้านะครับแล้วก็เก้ากับสองสุดท้ายก็เด่นเก้านะครับ ส่วนคู่ชุดตัวเลขนะครับจำให้ก็จะมีห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ เก้า และก็สี่ ศูนย์ครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับว่า จะชอบหรือเปล่านะครับชุดนี้นะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับงวดนี้ มาดูคลิปสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันดูนะครับเป็นเลขของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ ดูแต่เลขดับกันไป หลายผลงานแล้วงวดนี้เลยจะนำเสนอเป็นเลขเด่นนะครับของผีเสื้อเทวดาให้โชคนางฟ้าจำแลงงวดสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เตรียมสมุดปากกาจดเลยนะครับเลขบนนะครับชุดสามตัวมีหก เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด สี่และก็สาม เก้า แปดนะครับท่านผู้ชมที่ ถ้าตรงกับเลขในใจท่านอยู่แล้วก็จัดเลยครับ ส่วนเลขสองตัวนะครับบนล่างไปกลับนะครับก็จะมีแปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์และก็สี่ สองครับก็ขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทุกคนนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอขอให้ทุกท่าน ที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมนี้กันทุกคนนะครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ